Barbarian หรือชนเผ่าป่าเถื่อนไม่เพียงแต่จะมีทักษะในสงครามเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยอาวุธที่สร้างความหวาดกลัวให้แก่ศัตรู เป็นที่ทราบกันดีว่ากองทัพโรมันนั้นทรงพลังและแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่ในหลาย ๆ ครั้งของประวัติศาสตร์ความพ่ายแพ้ของโรมันก็เกิดขึ้นหลายครั้งเช่นกัน ปัญหาส่วนใหญ่ที่ชาวโรมันต้องเผชิญโดยตรงก็มาจากการปะทะกันกับชนเผ่านั่นเอง และในวันนี้ AbdulThaiTube ขอนำเสนอ 7 อาวุธโบราณที่ชนเผ่าป่าเถื่อนใช้เพื่อโค่นกรุงโรมจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. Double-Edge Long Sword Double-Edge Long Sword เป็นอาวุธสงครามที่มีชื่อเสียงมากในหมู่ชาว Gauls Gauls เป็นชนเผ่าเซลติก ซึ่งในปัจจุบันคือพื้นที่ของประเทศเบลเยียม เยอรมัน และฝรั่งเศส ชนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักดาบที่มีความชำนาญ และรู้วิธีใช้งานดาบเป็นอย่างดี เมื่อครั้งที่ชาว Gauls ทำการล้อมกรุงโรมที่อยู่ภายใต้การนำของเบรนนัสในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล พวกเขาได้ใช้ Double-Edge Long Sword ในการทำศึกครั้งนี้ ดาบนี้ทำมาจากเหล็กเป็นส่วนใหญ่ และเหมาะสำหรับการสู้รบในทุ่งโล่ง เนื่องจากตัวดาบนั้นมีความยาว และไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างคล่องตัวในที่แคบ ชาว Gauls ยังได้ทำการออกแบบและดัดแปลงดาบเพื่อให้มีพลังในการฟาดฟันศัตรู เป็นการเพิ่มความรุนแรงขึ้นอีกด้วย ชาว Gauls ใช้ดาบนี้ต่อสู้กับชาวโรมันได้อย่างแข็งแกร่ง จนประสบความสำเร็จในการโค่นล้มกองทัพอันเกรียงไกรได้ ว่ากันว่าดาบนี้สามารถเจาะทะลุเกราะของศัตรูได้ในคราวเดียวที่แกว่งดาบใส่ศัตรู 2. Battle Axe Battle Axe เป็นขวานรบที่มีชื่อเสียงในหมู่ทหารโบราณ เพื่อใช้ทำลายเกราะ หมวก และโล่ของศัตรูในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ขวานประเภทนี้เป็นอาวุธสงครามสุดโปรดของชนเผ่าป่าเถื่อนที่ใช้กันในสมัยโบราณ และนิยมใช้กันในสมัยยุคกลางอีกด้วย กลุ่มทหารรับจ้างชาวไวกิ้งที่มีชื่อเสียงอย่างวารันเจียนการ์ดก็ได้รับการกล่าวขานว่าอาวุธประจำเผ่านั้นก็คือ Battle Axe ในระหว่างที่รับใช้จักรพรรดิไบเซนไทน์ในช่วงศตวรรษที่ 10 และ 11 ตามที่นักประวัติศาสตร์ในศตวรรษที่ 6 โปรโคเปียสได้เขียนเกี่ยวกับขวานนี้ไว้ว่า หัวเหล็กของอาวุธนี้มีความหนาและแหลมคมทั้งสองด้าน ในขณะที่ด้ามจับไม้นั้นจะสั้นมาก และพวกเขาคุ้นเคยกับการขว้างขวานเหล่านี้ไปยังเป้าหมายเดียวในการจู่โจมครั้งแรก และเริ่มทำลายโล่ของศัตรู และทำการเข่นฆ่าในเวลาต่อมา 3. Chain Mail Chain Mail เป็นอาวุธป้องกันในสงครามที่นักรบสวมใส่เพื่อป้องกันตนเองจากการจู่โจมของศัตรู ชาวเกาลิกเชลอาจจะคิดค้น chain mail ขึ้นในยุโรปช่วงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช แต่เมื่อทำการขายก็มีราคาที่สูงจึงทำให้บุคคลที่สามารถครอบครองนั้นมีเพียงหัวหน้าชนเผ่าหรือชนชั้นขุนนางเท่านั้น การออกแบบ chain mail เหมือนกับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและสามารถสวมทับชุดเกราะได้การผลิต chain mail นั้นจะเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทน เนื่องจากต้องใช้ห่วงโลหะขนาดเล็กนับพันชิ้นที่มาเรียงร้อยกันราวกับลวดตาข่าย นักรบที่สวมใส่จะรู้สึกใช้งานง่าย เพราะมีความยืดหยุ่นเพียงพอที่จะเคลื่อนที่ วิ่ง หรือทำการต่อสู้ 4. Falcata Falcata เป็นอาวุธสงครามที่มีชื่อเสียงที่สุดของชนเผ่าป่าเถื่อนที่เรียกตัวเองว่า Celtiberian คนเถื่อนเหล่านี้ล้วนแต่มีศักยภาพในการเป็นนักรบผู้ชำนาญ ช่างตีดาบและช่างเหล็ก อาวุธชนิดนี้มีลักษณะเป็นเหล็กโค้งยาวประมาณ2ฟุต โดยมีด้ามจับหั่นได้เพียงด้านเดียว แต่มีคมมีดทั้งสองด้าน ชนเผ่า Celtiberian อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือสเปน และเมื่อชาวโรมันทำการบุกโจมตีพวกเขาใน 218 ปีก่อนคริสตกาล พวกเขาจึงใช้ Falcata เพื่อต่อสู้กับกองทัพโรมัน จนทำให้ชนเผ่านี้ประสบความสำเร็จในการต่อต้าน ด้วยการทำลายโล่และชุดเกราะของทหารโรมัน โดยอาวุธที่ทรงพลังของเขานี้ในระยะประชิด ว่ากันว่า Falcata ยังสามารถตัดดาบโรมันได้ดีมากในช่วงหลัง และโดยเหตุนี้นายพลฮันนิบาลจึงยกย่อง Falcata เป็นอย่างมากสำหรับการเป็นอาวุธในสมัยโบราณที่ทรงพลัง เนื่องจากชนเผ่าป่าเถื่อนได้ใช้อาวุธนี้ทำการต่อสู้มาเกือบ 200 ปีแล้ว Falcata มีอิทธิพลต่อชาวโรมันเป็นอย่างมาก จนพวกเขานำดาบสั้นของชาวเผ่า Celtiberian นี้มาใช้ และสร้างกราดิอุสให้กับกองทัพโรมัน 5. รถม้าเซลติก ชนเผ่าป่าเถื่อนใช้รถม้าเซลติกนี้ในการต่อสู้ต่างๆกับชาวโรมัน ในขณะที่จูเลียส ซีซาร์แห่งกรุงโรมในฐานะนายพลก็ได้พบกับรถม้าเซลติกเป็นครั้งแรกประมาณ 55 ปีก่อนคริสตกาล ระหว่างการไปเยือนอังกฤษของเขา ทำให้เขาทั้งหวาดกลัวและประทับใจในเวลาเดียวกัน รถม้าเซลติกมักจะประกอบไปด้วยม้า2ตัวที่คอยลากรถ โดยมีวงล้อที่ทำจากเหล็ก และมีส่วนประกอบอื่นๆที่ทำจากไม้ ถูกใช้ในสงครามเพื่อทำลายแนวข้าศึก ขนส่งอาวุธ และช่วยทหารที่ได้รับบาดเจ็บ จูเลียส ซีซาร์เคยกล่าวถึงรถม้าเซลติกไว้ว่า พวกเขาขับเคลื่อนไปทุกทิศทุกทาง และขว้างอาวุธของพวกเขาใส่เรา รถม้านี้ทำลายแถวของศัตรู ในขณะที่พวกเขาขับเคลื่อนไปอยู่ท่ามกลางกองทหาร เขาก็กระโดดลงมาจากรถม้า และทำการต่อสู้บนภาคพื้นดินได้อย่างแข็งแกร่ง 6. Siege Towers ชาวฮันส์ไม่เพียงแต่จะเป็นชนเผ่านักรบที่ดุร้ายเท่านั้น แต่พวกเขายังเก่งในการใช้เทคโนโลยีการสงครามขั้นสูงอีกด้วย หนึ่งในเทคโนโลยีสงครามที่พวกเขาได้สร้างขึ้นนั้นก็คือ Siege Towers หรือหอคอยสำหรับปิดล้อมแบบมีล้อ พวกเขาได้รับความรู้ด้านเทคโนโลยีการล้อมครั้งแรก เมื่อตอนเข้าร่วมเป็นพันธมิตรในฐานะผู้ช่วยของกองทัพโรมัน ชนเผ่านี้ได้สร้างหอคอยล้อมและเคลื่อนที่ด้วยล้อขนาดใหญ่เพื่อล้อมรอบเมืองและทำลายป้อมปราการของเมืองได้อย่างง่ายดาย หอคอยเหล่านี้สามารถตั้งรับและปกป้องตนเองได้จากทุกทิศทุกทาง ซึ่งจะคอยคุ้มกันทหารภาคพื้นดิน และจะมีทหารที่คอยยิงธนูใส่ทหารฝั่งตรงข้ามจากด้านบนของหอคอย ชนเผ่าเร่ร่อนนี้ได้ทำการยึดครองเมืองต่างๆของโรมันได้อย่างรวดเร็ว เช่น เซดิกา อาคาดิโอโพลิส และฟิลิปโปโพลิสโดยการใช้หอคอยปิดล้อม สิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิทีโอดอซิอุสได้กังวลเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้เขาปรับเปลี่ยนแผนเป็นการประนีประนอมที่จะจ่ายส่วยให้กับฮันส์เพื่อยุติการทำลายล้างเมืองของเขา 7. Recurve Bow อันติลาเดอะฮันเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงมากและเป็นนายพลของฮันส์ที่บุกยุโรปและพิชิตพรมแดนของโรมันด้วยการเข้าโจมตีเมืองทีละแห่งโดยทิ้งร่องรอยของความโหดร้ายเอาไว้เบื้องหลัง ความสำเร็จของกองทัพของเขาขึ้นอยู่กับอาวุธสงครามมากมายที่พวกเขาเคยใช้ แต่ว่าที่โด่งดังและอันตรายที่สุดคงจะเป็น Recurve Bow หรือคันธนูแบบโค้ง คันธนูชนิดนี้ถูกใช้เพื่อซุ่มโจมตีแบบกองโจรซึ่งจะทำให้ศัตรูสับสนและทำให้กองทัพอ่อนแอลง คันธนูนี้ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยกระดูก เขาสัตว์ ไม้ และเส้นเอ็น สิ่งเหล่านี้ถูกประกอบขึ้นในรูปแบบที่ให้ความยืดหยุ่นอย่างมาก Recurve Bow สามารถดึงคันธนูให้โค้งงอ จนอยู่ในระดับที่จะเพิ่มพลังมากให้เป็นพิเศษให้กับลูกศร ที่จะยิงเจาะเกราะของศัตรูได้อย่างง่ายดายในระยะ 100 หลาขึ้นไป คันธนูชนิดนี้มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับคันธนูของยุโรป แต่สามารถใช้บนหลังม้าได้ง่ายกว่า เนื่องจากจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการทำลายแนวรับของศัตรู ขณะที่อยู่บนหลังม้า และมีความคล่องตัวต่อการซุ่มโจมตีในระยะประชิด